สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีเกียร์ manual นะครับ เข้ามาใหม่รถตู้ Toyota Commuter 3.0 D4D เครื่องอึดอึดถึกถึกทนทนไมล์น้อยๆนะครับ ปี 18 เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลนะครับ ต้องบอกเลยว่า สวยน่าใช้มากๆนะครับ มีเงินดาวน์เล็กน้อยก็ออกรถได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 820,000เราขายราคาอยู่ที่ 849,000 ดาวน์แค่ 29,000นะครับ ออกรถได้ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 2.79%ขับฟรีให้ 90 วันด้วยสำหรับช่วงนี้ โปรขับฟรี 90 วันถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนมีนาคม พี่ท่านไหนสนใจอยากได้รถไปใช้ก่อน อีก 3 เดือนค่อยผ่อน ติดต่อผม ID Line PK 152 หรือโทร 0659513374 ครับ Toyota Commuter นะครับ ปี 18 สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ นี่กระจังหน้าโครเมียมนะครับ เงาแวบๆ ไฟ multi-reflector ด้านล่างนะครับ ตัวไฟสปอตไลท์มีให้แล้วนะครับ ผิวพรรณของเขาคันนี้ผมเดินเช็คแล้วละเอียดเลย สวยน่าใช้ที่สำคัญนะครับ รถตู้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้ามานี่เปอร์เซ็นต์50-50 เลยที่กระจกไม่เดิม แต่คันนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ กระจกเดิมเลยไม่เคยโดนหินดีดใส่นะครับ สุดยอดไปเลยครับ ก็ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ลวดลายของเขานะครับ โค้งมนนะครับสามเหลี่ยมคมปกตินะครับ ได้ล้อแม็กแฟชั่นแบบนี้ 15 นิ้ว ยาง Bridgestone อ่ะดูผิวพรรณนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงกลางและด้านล่างนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์เลยต้องบอกงี้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับ มีเวลาจำกัดนะครับ อยากดูคลิป สรุปนะครับ ไม่ยาวเกินไปนะครับ อยู่ประมาณ 7 นาทีถึง 10 นาทีเนี่ย channel ผมเหมาะเลยนะครับ จะได้มีเวลานะครับทำอย่างอื่นนะครับ มีเวลาอยู่ในครอบครัว อยู่กับลูกอยู่กับภรรยาอยู่กับแฟนนะครับ แต่ว่าใช้เวลาจำกัด 7-10 นาทีนะครับ ชมการรีวิวรถตู้นะครับ เพื่อการตัดสินใจนะครับ ไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ชมไว้ก่อนนะครับ หรือ มีแผนจะซื้อสักกลางปีแต่ add ไลน์นะครับ ID PK 152มาคุยมาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับ พี่ทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่ ให้ผมประเมินให้นะครับ เพื่อส่งไฟแนนซ์ได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันดีกว่า ท้ายเดิมไหมนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่แดดแรงนะครับลืมเปิดล็อกนะครับ สักครู่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ กี้กุญแจพันมือนะครับ <laughs> มันเป็นพวงอย่างนี้ครับ มันเกี่ยวนิ้วนะครับโอเค มาดูท้ายกัน เช็คไฟก่อนเลย ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ ยี่ห้อนี้ part เดิมโรงงานนะครับ โรงงานอยู่แถวปทุมนะครับ ไทยโคอิโตะนะครับซีลซิลิโคนเล็บจิกปุ๊บนิ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่นิ่มไม่แข็งเกินไป เม็ดอาร์คเรียงครบๆนะครับ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ เก็บงานเล็กๆน้อยๆก็สวยพร้อมใช้แล้วคันนี้นะครับน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมซีลซิลิโคนเม็ดอาร์คเรียงครบโช้คเด้งดึงนะครับไม่มีฝืด ไฟท้ายทั้งซ้ายและขวาไทยโคอิโตะนะครับ มาดูท้ายฝั่งนี้กันนะครับ6กับ2นะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ท้ายสวยคันนี้นะครับสเปค manual มีพรมให้ด้วยนะครับเป็นรถของหน่วยงานไทยออยล์นะครับปลดประจำการนะครับรถไทยออยล์ปลดประจำการคันนี้ ด้านบนนะครับ ลำโพงย้ายไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับแล้วก็พวกแอร์หลุมแอร์ราวนะครับอยู่ครบๆแบบนี้ ได้เบาะนะครับใหญ่ๆแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกันใครกำลังมองหาเกียร์ manual สวยๆนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเพราะไมล์เขาไม่เยอะนะครับไมล์แค่120,000นะครับถือว่าชิลเลย นี่ไมล์126,000 126,000ไมล์แท้ไมล์เดิมรถหน่วยงานประวัติศูนย์ สตาร์ทปกตินะครับ อ่ะเช็คก่อนเลยกระจกพับข้างไฟฟ้าพับได้ปกติใช้งานได้นะครับ กระจกออโต้นะครับใช้งานได้ปกติ
ที่ตัวเองได้รับพระราชทานแต่งตั้งกระทรวงสาธุชน
เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนคันนี้ โฉมนี้นะครับโฉม minor change มีตัว วิทยุนะครับให้เดิมๆ JVC แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วด้วย
ความสบาย
เบาะข้างหน้าก็เป็นเบาะหนังนะครับ
ให้จิต
เกียร์ manual 5 speed นี้
อย่าลืมตัวลืมตน
นี่มีจอกลางให้ด้วยนะครับสวยๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า
ยกระดับจิตใจ
เปิดหน้าก่อน
พัฒนาคุณค่า
เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับว่า ไปดูในห้องโดยสารนะครับขออภัยว่าสวยจริงหรือเปล่านะครับสวยใหม่ไหม มาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการเกียร์ manual นะครับ นี่มีจอกลางด้านบนนะครับแบบนี้เลย
นำความ
ครับมีเกสตูนะครับแป๊บซี่ยังไม่เอาไปทิ้งนะครับอย่างนี้นะครับ
ฉะนั้นในวันที่
แล้วก็ได้เบาะหนังนะครับ3แถว9นั่งใหญ่ๆแบบนี้ เบาะใหญ่ๆสวยสมบูรณ์
บัติดังที่อาตมา
แบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักไลน์ ID PK152 หรือโทร
มาตั้งแต่
0659513374 นะครับภายในสวยๆมีจอกลางนะครับมีเกะสตูแบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะครับ
ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์
จอกลางนะครับนี่ภายในนะครับแบบนี้เลยสวยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านหน้ารถกันดีกว่า
ถึงความดี
ไปดูด้านหน้ารถกัน ใช้เวลาจำกัดนะครับจะได้เอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราดูรถให้ละเอียดนะครับเราพี่ๆท่านไหนสนใจนะมาดูรถจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย68นะครับ add ไลน์ ID PK152 เดี๋ยวผมส่ง location ให้ น็อตแก้มเดิมๆนะครับไม่เคยขยับแบบนี้ อึ๊บนะครับนี่น็อตแก้มนะครับภายในเดิมๆไม่เคยขยับเลย มา mark ยังอยู่เลยครับ mark สีตรง ที่ฉีดน้ำฝนนะครับน้ำที่ฉีดน้ำฝนก็ยังอยู่นะครับไม่เคยขยับ ไม่เคยขยับนะครับไทโคอิโตะเดิมแท้โรงงานนะครับคานหม้อน้ำตรงๆแบบนี้นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับไม่มีรอยเบี้ยวเลยนะครับโอ้โหใช้งาน ดีมากเลยอันนี้ครับ เลขตัวถังนะครับ mark นะครับครบ โตโยต้านะครับ แผงจิ้งหรีดสีดำสนิท แก้มฝั่งนี้น็อตฝั่งนี้ไฟฝั่งนี้นะครับ สวยๆครบเลย คันนี้ซื้อได้นะครับ 849,000 ได้เกียร์ manual ไมล์น้อยๆรถหน่วยงานประวัติศูนย์ เอาไปแต่งอีกนิดนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ สรุปนะครับคันเนี้ย Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 18 เลขไมล์126,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 802,000 นะครับ ถ้าผ่อน 5 ปีหาดอกเบี้ยให้พี่ๆได้ 2.79%มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะครับ เอารถไปใช้ก่อนนะครับ ประมาณเกือบๆ 3 เดือน และค่อยผ่อนงวดแรกนะครับ ได้เบาะโซฟาใหญ่ๆ สวยๆ ได้ล้อแม็กแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ ถ้ามาดูรถจริงเดี๋ยวผมพาเช็คละเอียดเลยนะครับ ว่าข้างๆนะครับ ท้ายหน้าเดิมดูยังไงนะครับ ผมนะครับ เป็นผู้ผ่านการอบรมมาตรฐานนะครับ ตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพนะครับ ดูรถเป็นแน่นอนนะครับ เช็คละเอียดให้พี่ๆทั้งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ body นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ เช็คแบบไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นสตาร์ทแล้วให้พี่ๆเช็คนะครับ เช็คไปกับพี่ๆด้วยนะครับนี่ ท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆ เข้าใหม่ยังไม่ล้างแบบนี้ ชมก่อนใครแน่นอน channel คุณเป็กรถตู้มือ 2 คัดเกรด A วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ